วันนี้เรามาทำอะไร
วันนี้ล่ะคะวันนี้ลูกสาวพาเดินออกกำลังกาย ปิดเทอมแล้วเขาก็เลยพาแม่ออกกำลังกาย ไปทุกคนในน้องขิมออกกำลังกายด้วยกัน คิม มันมีคลิปอย่างที่เว้ากันแล้วแบบว่า สลับกันเว้าให้มันสนุกสนุกสนุกนะ
ไม่มี
เอาก็ว่า
มีแต่ลุง
เอาแล้วเราเราพูดกันยังไงดี ให้ให้คนดูแล้วขำๆอ่ะ
เรายังอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนสักที คุณลุงวิ่งมาห้ารอบแล้ว ขามขามขาม
ก็เห็นมาซูนปะคนขังเนี่ย
แม่ถ่ายดอกไม้มาปะ
ตรงไหนตรงไหน
ด้านหน้าที่ต่อตาอยู่อะ
ดอกเข็มนี่นะมันไม่สวย
ทำไมไม่สวยอะ
แม่แม่ไม่ค่อยชอบดอกเนี่ย
ทำไมอะ
ไม่รู้
เอ้า คนเราไม่ชอบมันก็ต้องมีเหตุผล
ก็ไม่ชอบดอกเข็ม
ไม่ชอบก็ต้องชอบ หนูบังคับ อ่ะ
อ่าหนึ่งสองสาม กางเกงช้างค่ะ โอเค เนี่ยเนี่ยแล้วแม่จะบอกแล้วหนูก็ซูมมา นกยักษ์อยู่บนข้างบนทุกคน นู่นนู่นเอาไปทางนู้น แต่แปลกไม่อยากไปกลางสนามเนาะ นู่นเอาไปกลางสนามเนาะ
มีบ้านแล้ว อุ้ยแม่มันร้อน
เอ้าทำไมอ่ะ ไปละ
อยากกลับบ้าน
เอ้ยอยากกลับบ้านรู้บ้านด้วยทุกคน เออรู้บ้านด้วยอุ้ยน่ารักจัง อุ้ยเขาจำบ้านได้ด้วยน้องคิม อ่าวิ่งตามน้อง
แม่มันเปียกอะหนูไม่ชอบเลยอะ
โอ้วิ่งวิ่งวิ่ง เอ๊ะ อะหนอ ว่าไงหนูปุ๋ย อืม
เดี๋ยวก็โดนรถชนหรอก
มองมองไม่ต้องอุ้มดูดูเขาจะไปยังไงลูกมองถ้าเขากลับก็คือปล่อยเขากลับเลย